ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คาถาเงินล้านสวดตอนเช้าก่อนนอนก็สวดตื่นเช้ามาก็ให้สวด ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่อง เห็นผลในทันตา สัมปติฉามินาสังสิโมพรหมาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทสา วิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ท่องตอนเช้า ออกเดินทางใกล้ไกลค้าขายมั่งมีร่ำรวย แน่นอนครับ